เอเมน ในเช้าวันนี้พี่น้องมีความชื่นชมยินดีไหมคะ ที่ได้มาอยู่สถานอันบริสุทธิ์ ในพระพักตร์ของพระองค์เจ้า เอเมนนะคะ เชื่อแน่ว่ามีพี่น้องหลายๆคนทุกคนมีสันติสุข และมีความชื่นชมยินดีที่เราได้เข้ามาอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ ฮาเลลูยา และเราเองก็จะไม่หลงหายไปจากทางของพระองค์เหมือนเพลงเมื่อสักครู่อาเมนอาเมนไหมคะฮาเลลูยาฮาเลลูยา ในเช้าวันนี้นะคะ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสี่ถึงข้อเจ็ดนะคะ จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด จงให้จิตใจที่อ่อนสุภาพของท่านประจักษ์แก่คนทั้งปวง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้ว อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอนกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้า ซึ่งเกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในองค์พระเยซูคริสต์ฮาเลลูยา ในเช้าวันนี้เราจะไม่มีความกังวลพี่น้อง แต่เราจะมีสันติสุขที่มาจากพระเจ้า เราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดีในพระเป็นเจ้า จงชื่นชมยินดีในพระองค์ จงชื่นชมยินดีในพระเป็นเจ้า จงชื่นชมยินดีแล้วสันติสุข แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจไว้ในพระองค์ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆจงนำมากราบทูลต่อพระองค์ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆจงนำมากราบทูลต่อพระองค์แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจไว้ในพระองค์ จงชื่นชมยินดีในพระเป็นเจ้า จงชื่นชมยินดีในพระองค์ จงชื่นชมยินดีในพระเป็นเจ้า จงชื่นชมยินดีในและสันติสุขและสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจ และสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจไว้ในเยโฮวาห์ยิเรห์ เยโฮวาห์ยิเรห์พระผู้ใจเปี่ยมพระคุณมากล้นเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้า เยโฮวาห์ยิเรห์พระผู้จัดเตรียมพระคุณมากเหลือล้นพระเจ้าทรงจัดเตรียมทรงจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า จะคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์พระองค์ประทานทูตสวรรค์คุ้มครองข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า เยโฮวาห์ยิเรห์พระผู้จัดเตรียมพระคุณมากเหลือล้นเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าเยโฮวาห์ยิเรห์พระผู้จัดเตรียมพระคุณมากเหลือล้นพระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกอย่างฮาเลลูยา เพื่อข้า จะคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์พระองค์ประทานทูตสวรรค์คุ้มครองข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า ข้า เผ่าผ่านร้อนร้อนเต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณที่ทรงประทานไม่มีวันสิ้นไปเป็นไฟที่มีโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลู ยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลู ยาสรรเสริญดวงใจของข้า ดวงใจของข้าเผาผ่านร้อนร้อนเต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณที่ทรงประทานไม่มีวันสูญไปเป็นไฟที่มีฤทธิ์ไม่สิ้นสุด โอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลู ยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลู ยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลู ยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลู ยาสรรเสริญพระผู้โดยพระเจ้า โดยพระเจ้า พวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราโห่ร้องด้วยเพลงแห่งความมีชัย จอมโยธา ชัยชนะ พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองและทรงให้เราเป็นไทย โดยพระคำที่ได้ทำลายศัตรูโอ้ชาวโลกจงสรรเสริญว่าโดยพระเจ้า พวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราโห่ร้องด้วยเพลงแห่งความมีชัย จงชัยชนะฮาเลลูยาชัยชนะ พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองและทรงให้เราเป็นไทย โดยพระคำที่ได้ทำลายศัตรูโอ้ชาวโลกจงสรรเสริญว่าโดยพระเจ้า พวกเรา จึงมีกำลังโดยพระองค์ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราโห่ร้องด้วยเพลงแห่งความมีชัยจอมโยจอมโยธา จอมจอมโยธา จอมโยธา เฮ้ เฮ้ เอเมนฮาเลลูยาพระเจ้าทรงเป็นจอมโยธาพระเจ้าทรงเป็นผู้เสริมกำลังเรี่ยวแรงเราเพราะโดยพระเจ้าเราจึงมีกำลังเพราะโดยพระเจ้าเราจึงมีความหวังฮาเลลูยา ฮาเลลูยาพี่น้อง เพราะโดยพระเจ้านั้น เราสามารถที่จะยืนหยัดได้ ไม่ว่าชีวิตเราเผชิญสิ่งใดก็ตามพี่น้อง ไม่ว่าชีวิตของเราจะเผชิญความทุกข์ยากลำบาก แต่โดยพระเจ้าพระเจ้าจะทรงเสริมกำลังเรา พระเจ้าทรงให้ความหวังใจแก่เรา พระเจ้าทรงรักษาเราจากโรคภัยไข้เจ็บฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ที่ในเช้าวันนี้เราเองจะเข้ามานมัสการพระเจ้ายกย่องพระนามของพระองค์ร่วมกันพระ ฮาเลลูยา โอ้พระเจ้าในเช้าวันนี้ที่เราทุกคน อยากจะยกเสียงของเราถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ อยากจะยกเสียงเราเพื่อเทิดทูนพระนามของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ขอสรรเสริญพระองค์ เราขอนมัสการพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ฮาเลลูยา เราขอนมัสการ เรา ขอนมัสการพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าจอมราชา ประทับบนบัลลังก์โสภา ทรงนามว่าพระ เยซูใช่แล้วพระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจ เอเมน อำนาจเหนือพาย มา ครองครองสวรรค์และโลกา ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า เอเมน เอเมนฮาเลลูยา สำหรับองค์ทรงนาม เยซูให้เราที่จะยกมือชูต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าด้วยกันพี่น้องในเช้าวันนี้ ยงสรรเสริญชูมือนมัสการพระนามผู้ทรงเป็นจอมรา ชา เปล่งเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มีทรงนาม เราจะร้องบทเพลงนี้เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
ขอนมัสการ
พระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าจอมราชา ประทับบนบัลลังก์โสภา ทรงนามว่าพระ เยซู ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือพ ยา มารครอบครองสวรรค์และโล กา ไม่มีสิ่งใดเป็นไป ไม่ได้ สำหรับองค์ทรงนาม เราจะชูมือของเราฮาเลลูยา เราจะยกย่องสรรเสริญชูมือนมัสการพระนามผู้ทรงเป็นจอมราชา เปล่งเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มี ทรงนามเราจะยกย่องสรรเสริญ เรา จะยกย่องสรรเสริญชูมือนมัสการพระนามผู้ทรงเป็นจอมราชา เปล่งเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มี ทรงนามแด่องค์พระผู้มี
แด่องค์พระผู้มี ทรงนามเยซู
เอเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยา ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ พระเจ้าทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือพยามาร พระเจ้าทรงมีฤทธิ์อำนาจกำจัดศัตรูร้าย พระเจ้าทรงมีฤทธานุภาพ พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ฮาเลลูยา ฉะนั้นเราจึงยกย่องสรรเสริญพระองค์ เรารักพระอง เพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงรักเราก่อนฮาเลลูยา ขอสรรเสริญพระองค์ยกย่องพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ โอ้พระองค์เจ้าค่ะ ไม่เพียงแต่เราเข้ามาในสถานที่แห่งนี้เพื่อรับพระพรจากพระเจ้า แต่เราขอพระเจ้าทรงปกป้องเราพระองค์เจ้าค่ะ ทรงช่วยหนุนนำชีวิตของเราพระองค์เจ้าค่ะ ไม่ว่าหนทางจะลำบากเพียงใด ไม่ว่าเราจะเผชิญสถานการณ์ที่ทุกข์ยากเพียงใด แต่เรารู้ว่าสองมือของพระองค์จะโอบล้อมเราไว้พระองค์เจ้าค่ะ และพระองค์จะไม่ละทิ้งเราฮาเลลูยา เอเมน
ซ่อนข้า ไว้ ภายใต้ปีกพระองค์ ปกคุ้ม ข้า ในพระหัตถ์อัน ยิ่งใหญ่ เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดใด ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า วิญญาณพักสงบ ในพระเย ซู โดยฤทธิ์อำนาจ ข้ายอมและไว้
เมื่อพายุพัดมาพระองค์จะไม่ละทิ้งเราฮาเลลูยา เอเมนเอเมน เอเมนใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะขอสรรเสริญพระองค์ยกพระนามพระองค์พระเจ้าเพียงเท่านั้นที่จะปกป้องคุ้มครองไทยเราพระองค์เจ้าค่ะ ขอสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา โอ้พระองค์เจ้า ขอสรรเสริญพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ เมื่อพายุพัดมาฮาเลลูยา
เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบิน นไป อยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรง เมื่อพายุพัดมาฮาเลลูยา เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า
พี่น้องครับให้เรายังอยู่ในท่าทีแห่งการนมัสการพระเจ้า ให้เราเริ่มขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ร่วมกัน ให้หัวใจของเราให้กับพระเจ้าและนมัสการพระองค์ ยกย่องพระองค์ ตลอดวันคืนชีวิตของเราที่เราจะยกย่องและนมัสการพระองค์ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาเราจะร้องเพลงนี้ช่วงท้ายๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราร้องเพลงว่าวิญญาณข้าพักสงบในพระเจ้า ญาณ พักสงบ ฮาเลลูยาพระเจ้าวันเดียวในนิเวศของพระองค์ดีกว่าพันวันในที่ใดๆ เอเมน ด้วยฤทธิ์อำนาจ ข้าย มและไว้ วางใจ เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กับพระองค์เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆ ข้ายืนอยู่ได้ บอกกับพระเจ้าว่าข้ายืนอยู่ได้ ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรง เป็นพระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระเจ้าเรายืนอยู่ได้เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์พระองค์ทรงเป็นความรอดและเป็นความหวังของข้าพระองค์พระองค์ทรงเป็นกำลังเป็นสันติสุขท่ามกลางชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้า ขอยกย่องพระองค์ และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน